เอามา combo นี้นะคะ6 บาทไป อู้ไอ้ม่วงอู้ท้าย combo มาดีเปลี่ยนเป็นอะไรอู้เปลี่ยนเป็นหน้าแดงทุกคนอู้เกมเอาเรื่องจัดเธอเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เด็กเล่นตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ combo นี้ไอ้เขียวจัดไปลูกแม่96แล้ว combo นี้จัดไปไอ้ตัวฟ้ามา สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับน้องมะเหมี่ยวนะคะในเกมสาวถ้ำนั่นเองนะทุกคนวันนี้พกทุนมันน้อยมากๆเลยนะก็คือทุน18 บาทเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงนะทุนน้อยๆขนาดนี้นะคะโอ้โหจะไป ได้สักเท่าไหร่นะคะจะกี่รอบเองนะคะเราก็ขอเริ่มต้นที่ bet 1 บาทนะทุกคนเพราะว่าถ้า bet เยอะกว่านี้เนี่ยมันจะขึ้นยากแล้วนะคะกับทุนน้อยๆแบบนี้นะเพื่อนๆไปจ้ะมาดูกันว่าวันนี้น้องมะเหมี่ยวจะรอดหรือจะร่วงนะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะ scatter 4 ตัวในการเข้า free game นะจ๊ะแล้วก็ซื้อ feature free spin เนี่ย มันต้องใช้เงินสักนิดนึงนะทุกคนเป็นทุนนะจ๊ะ เป็นทุนนะคะไปจ้ะก็เลยจะขอปั่นมือก่อนนะเพื่อนๆจ้ะปั่นมือไปก่อนนะโอ้โหเหลือ6 บาทแล้วโคตรเศร้าเลยเพื่อนๆ เหลือน้อยมากๆเลยนะไปจ้ะ คิวมาสวยจ้ะ combo นี้มีอะไรเชื่อมหรือเปล่าอู้โชคดีที่มี A จ้ะ combo นี้ตัวแพงเลยจัดไปคูณไป13 บาท แล้วก็ตัวฟ้าไหลมาโอ้โห combo ไปอีก4 บาทจ้าโอ้โหถือว่าได้ก้อนโตมาก้อนแรกนะคะต่อชีวิตและลมหายใจ ต่อชีวิตและลมหายใจมานะ20 บาทเพื่อนๆ20 บาทจ้ะจัดไป combo ต่อไปนะ bet ยังอยู่ที่1 บาทนะเพราะว่าเราไม่อยากเดินเยอะกว่านี้นะทุกคนยังเสี่ยงอยู่นะ เท่ากับว่าได้ทุนของเรากลับขึ้นมาเท่าเดิมเนาะ ไปจ้ะ combo ต่อไป ไปต่อนะไปต่อนะ 0.10 แล้ว combo นี้อู้หู24 บาทเพื่อนๆได้ combo ต่อเนื่องมาแล้วจ้าเอาเรื่องไม่ไหวนะเอาเรื่องไม่ไหว24 บาทจ้ะ ถือว่า40นะทุกคนตอนนี้ก็ทุนมาอีกนิดนึงแล้วนะทุกคนเรามีทุนเพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วนะ ก็ไม่อยากจะปรับ bet ก่อนนะคะกลัวว่าแบบจะขึ้นช้าเนาะ จะหมดไวไม่ใช่กลัวขึ้นช้าเรากลัวหมดไวนะ combo เริ่มดี โอ้โหทุกคนดูดิและตัวฟ้าไม่เสกอ่ะ ไปเสกเป็นเคเฉยเลยแล้วแถวแรกเคก็ไม่มาเนาะ ไปจ้ะ อยากจะปรับ bet 2ทุกคน bet แรกไม่แตกเลยนะ bet แรกไม่แตกเลยนะ combo มาทีหนึ่งว่าว10 ที combo มาทีว่าว10 ทีนะคะ bet 2แล้วกันเนาะไปจ้ะกับ bet 2 บาทนะ ไปดูกันต่อนะทุกคน ตัวเขียวมาก่อน ล้อมาสวยๆจัดปุยจัดไปนะคะอยู่กันยาวๆยาวๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะเกมนี้ก็เกมเก่าในตำนาน เล่นเกมเก่าในตำนานแบบนี้ combo จัดไป คิวว่าไง ไหลมาสวยจ้ะสวยจ้ะอู้หูไหลมาล้างมาไอ้เขียวน่าจะยากโอ้โหจริงด้วยนะทุกคนยากจริงด้วย เขียวนี้ก็ได้เขียวนี้ก็ได้ combo นี้ไหลต่อ ไม่ต่อเนื่องเลยเพื่อนๆ เอ้ยแต่ยิบย่อยมากแต่ยิบย่อยมากแม่ เนี่ยแหละนะคะทุกคนการปั้นทุนมันก็จะยากเย็นแสนเข็ญ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะก็มีช่วงจังหวะเว้นว่างๆกันบ้างเด้อไม่งั้นมันบ่แตกเด้อ K หรือเปล่าขอ K ได้เปล่าอู้หูดูดีเป็น Q เฉยเลยนะ K ตั้งเยอะตั้งแยะ ไปแล้วกันสำหรับ auto นะคะใช้ทุกสูตรที่มีอยู่ <laughs> ใช้ทุกสูตรที่มีอยู่นะ สูตรไหนที่ว่าเด็ดสูตรไหนที่ว่าดีเอามา combo นี้นะคะ6 บาทไป อู้ไอ้ม่วงอุ้ย432ทุกคนอู้หู combo นี้นะทำให้เราพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้นะ438 บาทจ้า มาดีนะคะก็ปรับ bet เลยสิจ้าแม่รออะไรเอาสัก bet 6ละกันทุกคนเดี๋ยวเยอะกว่านั้นแล้วแบบ bet 10แล้วเดี๋ยว ไม่แตกอีกนะคะ ค่อยๆไต่เนี่ยแหละดีแล้วนะใจเย็นๆนะจ๊ะ มาดีทุกคนอู้ไอ้ม่วงมาบ่อยนะ ไอ้ม่วงมาบ่อยนะ combo นี้ไปอีก combo นี้จัดไปแล้วไหลมาทุกคนแล้วตัวแพงคูณ6ด้วยคูณไป68 บาททุกคนจังหวะนี้คิวยังไหลต่อได้สวยทุกคน โอ้ยไอ้ม่วงมา115จ้ะและ10อุ้ยแถว3ไม่มีนะคะไม่งั้นได้หน้าแดงต่อจ้ะ ไม่งั้นได้หน้าแดงต่อเลยนะ combo นี้นะคะ เรียบร้อยไป258 บาทจ้ะ จัดว่าเด็ดจ้ะแม่เคมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะก็ค่อยๆไต่กันไปเรื่อยๆกันละกันอุ้ย scatter มาหรือเปล่า ลุ้นกันนะทุกคน bet 6 บาทนะคะถ้าได้ก็อย่างน้อยๆก็200-300เลยอย่างไม่แตกอ่ะโอ้โหแต่มันไม่ได้ไง แต่มันไม่เข้านะ ไปต่อจ้ะจัดไปนะคะในการ auto นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เทอร์โบนะคะ ก็ใครมีสูตรมีเคล็ดลับอะไรก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้เลยนะเพื่อนๆนะ จัดมาสวยๆไป โอ้โหทุกคนจะรอให้มันถึง30รอบมาสิแตกวันนี้โอ้โห10ดูดิ ขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นอะ รอให้หมดคงไม่ไหวนะทุกคน bet 6ไม่แตกเท่าไหร่นะจัดไปที่ bet 10อูซื้อ500ทุกคนก็ได้อยู่นะถือว่าเหมือนกับว่า100เดียวอ่ะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าขาดทุนก็100เดียวนะก็เรายังไม่ขาดทุนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพกทุนมาแค่18 บาทเพื่อนๆมาซื้อเลยมาเขาให้นะทุกคนกับทุน10 บาทนะซื้อที่500นะคะสำหรับการซื้อ scatter นะทุกคนใครที่สนใจอยากเล่นนะคะอย่าลืม add ไปได้เลยนะทุกคนหรือว่ากดลิงก์นะคะที่อยู่ที่ปักหมุดก็ได้นะทุกคนหรือว่า search ไปที่โมจิ168นั่นเองจ้ะ ไปจาก combo นี้จัดไป8 บาทเบาๆไป ไปต่อนะทุกคนที่อีก5หมุนสุดท้าย combo มาดีเปลี่ยนเป็นอะไรอู้เปลี่ยนเป็นหน้าแดงทุกคนอู้เกมเอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัด combo นี้ไป1,200จ้ะอู้เสร็จก็สวยทุกคนอุ้ยพลาด K ไปนิดเดียวนะ1,838 บาทจ้ะได้10 บาทนะทุกคนโอ้โหคือหลุดทุนไปแล้วแม่หลุดแบบว่าได้กำไรไปแล้วเรียบร้อยด้วยเขียวมาอีกจ้า300นะทุกคนโอ้โห bet 10เอาเรื่องจะจัด bet 10เอาเรื่องจะจัดเลยจ้ะ300นะคะ combo นี้ ไปต่อที่อีก2หมุนสุดท้ายจ้ะ ไม่แจกแล้วไม่แตกแล้วไม่ให้แล้ว ได้อยู่นะคะที่ตัวเจ โอ้โห รอมาแบบนี้ไม่เป็นไรนะทั้งหมดทั้งสิ้นของเงินรางวัลนะคะ 2,170 บาทนั่นเองนะทุกคนซื้อไป500เท่ากับได้กำไร 1,500 จ้าโอ้ bet ที่เรายังไม่เคยเล่นนะทุกคนก็คือต้องลองไปนะทุกคนบาง bet มันแตกบาง bet มันไม่แตกนะจ๊ะ ไปจ้ะตอนนี้เปิดเทอร์โบด้วยนะไปดูกันว่าจะแตกนอกอะไรบ้างหรือเปล่า combo นี้จัดไปงาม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 แล้ว combo อุ้ยวายมาเยอะแยะนะคะตาแปะหมดเลยแต่ว่าไม่แตกเนาะ โอ้โห bet 40นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เด็กเล่นตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ combo นี้ไอเขียวจัดไปลูกแม่96แล้ว combo นี้จัดไปไอตัวฟ้ามาหรือเปล่าโอ้โหน่าจะยากนะสำหรับฟ้านะสำหรับฟ้าโอ้โห 7,300 เพื่อนๆโอ้ยไอตัวฟ้าเอาเรื่องจะจัดเลยแล้ว combo K ยังไปต่อได้ทุกคนดู combo โคตรต่อเนื่องนะ10มาไม่แถว3โอ้ยไม่ลงนะไม่เป็นไรทุกคน bet 40นะ combo นี้ล่อไป 8,608 บาทโอ้ มาดี มาดีเอาเรื่องเลยนะยิงมาดีโอ้โห10,000แล้วเพื่อนๆ bet เอาสักเท่าไหร่ดี มีสูงสุดถึงน่าจะ400เลยอ่ะเพื่อนๆสูงสุดถึง400เลยนะคือแบบว่าจะสุ่มเพื่อนๆสุ่มไปสุ่มมานะทุกคนกลับมา bet เดิมเอาอะไรก่อน bet 40สงสัยจะถูกโฉลกอุ้ย scatter มา เปิดเทอร์โบเนี่ยมันจะไม่ได้ลุ้นนะเพื่อนๆมันก็จะแบบวุบมาเลยทีเดียวนะเคมาอู้หน้าสวยนะเนี่ย หน้าเกมสวยนะแบบนี้นะเพื่อนๆนะมีโอกาสไหลนะคะ combo นี้จะไป200กว่าแล้วเอาไงอู้ combo นี้192ไอเขียวไอแดงอู้ 3,000 ทุกคนไอแดงอู้ยดูดีตัวฟ้านะทุกคน 3,664 คิดว่าตัวฟ้าเนี่ยมันมารอบแรกแล้วแล้วก็มันจะแบบยึกยักมาตลอดนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้ตัวฟ้าไม่แตกนะแต่แตกตัวแดงมาเด้อ ได้อยู่นะ bet 40เข้าเองนะคะไม่ได้ซื้อเด้อ จังหวะนี้ล่อไป 3,072 จ้ะ โอ้ย combo มาต่อเนื่องนะคะทุกคน 3,076 จ้า เอาว่าไงจะไป โอ้โห ทุกคนแต่แบบนี้ก็กำไรแล้วนะแตกมาได้แล้วนะทุกคนกำไรจุกๆแล้วนะเนี่ยเห็นแบบนี้เพื่อนๆพาทุนมา19 บาทแตกหลักหมื่นได้ก็พอใจแล้วนะคะวันนี้น้องมะเหมี่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า